สวัสดีครับชาวเดสเกเบิลท่านอยู่กับผม gongza ครับในเกม The Final ตอนนี้ก็เปิด test กันอีกรอบแล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งเกมที่ผมชอบมาก ซึ่งตอนนี้ก็มาเปิด test จริงๆเกมนี้เป็นเกมเล่นฟรีด้วยนะ ซึ่งนี้เปิด test ก็เขาบอกปรับเปลี่ยนระบบเกมพอสมควร เดี๋ยวมาลองเล่นกันดู โอเคก่อนไม่ลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ จริงๆแล้วเกมนี้โอ้เปลี่ยนระบบไปพอสมควรเลยนะเนี่ยเปลี่ยนระบบปืนระบบอะไรต่างๆเยอะนะ ก็จะมีทั้งตัวละครตัวเล็กตัวใหญ่อะไรต่างๆนะ อันนี้ก็ต้องเล่นให้เพื่อปลด unlock ด้วยฮะโอ้ผมเพิ่งโหลดมามันเพิ่งเปิดมา Battle Pass จริงๆเกมนี้เป็นเกมฟรีนะ จากผู้สร้าง Battlefield ด้วยนะครับเท่าที่ผมไม่นี่มา เท่าที่ผมเห็นข้อมูลมาไหนมาลองกันหน่อยสิครับมา เห็นเขาบอกเปลี่ยนระบบการเล่นแล้วนะครับเขาบอกว่าจะนานขึ้นกว่าเดิมแล้วจากแต่ก่อนมันจะไวมาก แล้วก็จะมีจุดเงินแค่จุดเดียวอันนี้คือเป็นอะไรที่ดีเพราะปกติมี2จุดเล่นลำบากหน่อย แต่ว่าตอนนี้คือน่าจะเล่นปะทะกันแค่จุดเดียวละ น่าสนใจน่าสนใจ มาครับอ้าวทำไมมันทีละ2คนนะปกติทีละ3ป่ะ หรือว่าแบบโหมดแรกป่ะเล่นครั้งแรกอะไรอย่างงี้ป่ะเอาอะไรมาดี Gas Mine Frag Grenade อันนี้ไว้ชุบเพื่อน AK ยังปรับอะไรไม่ได้เนาะ เราเป็นเกมแรกอยู่นะครับ มาว่าฝั่งนู้นมี3อ่ะโอ้โหแล้วมา3แล้วเรามีทำไมเรามี2วะ โอ้ผมเครียดเลยเจออย่างงี้ มา ลองลุยกันดูครับ มา อ๋อมีวอล เดียว
With the sun shining and clear skies, our contestants will enjoy great visibility as they strive for fame in the arena.
จุดแค่ 2 อัน อ๋อโอเคแต่แบบนี้เรา เคยเล่นแล้วนะ map เดิม map เดิม
Well, what do you know?
แต่ภาพ เกมนี้มันสวยละ
The arena has rendered perfectly for this match.
เรื่องภาพ สวยนี่ไม่ต้องห่วง
Not a scratch on it.
สวยแน่นอน
Let's see how long that lasts.
นะครับแต่สวยกว่านี้คือทำไมทีเรามี2คน <laughs> โอเค วอลแรกอยู่ตรงนู้นนะ เปิดแล้วมีคนเปิดวอล
The live wires are unlatching Vault 1.
แล้ว เอามือก่อน ฮึบ เห็นคนละ ยิงโคตรไกล
All right.
สวยอยู่ ตายตัวหนึ่งละ
A contestant is in need of a revival after that encounter.
นี่ก็อีกตัวนี่หว่าคนละตีนะ
First elimination.
This is what it's all about, partner.
ตาย โอ้ยิงตายง่ายขึ้นเยอะเลย
Uh-oh, only one contestant left for the big splash.
โอ้ ไปไหนละ โอ้โดนข้างหลังยิง ตาย เอ๊ะ มันเอาเงินไปใส่ละ ผมเอาเงินไปใส่ละ รีโหลด ผมเห็นแล้วครับ เงินร่วงมันอะ ตายโอเค เอาแล้วใครเขากดมาเอากระโดดเฉยโอเค ไปอะใส่ที่เอ
Bolting towards cash out A.
สไนยิงมาเหรอ
Bolt right here.
พี่ขึ้นบนก่อน ประกันความเดือดแน่นอนผมบอกเลย นี่เข้าได้ใช่ไหม โอเคใส่ได้แล้วยัดเข้าไป อ่ะ ได้ แล้วฮะ
The match is starting to heat up as the Boundless have started our first cash out.
คน ขึ้นบนอ่ะ เดี๋ยววางกับดักก่อนนี่กับดักใช่ไหม โอเควางไว้ มันมีพวกเอาของมาวางด้วยเนี่ยพวกนี้มันสามารถใช้เป็นอุปกรณ์ได้ด้วยครับแม่ถ้าเราไม่เคยเล่นภาคแรกเราก็จะลำบากหน่อยเนี่ยวางไว้ที่กำบังได้อะไรอย่างงี้ ให้ฝั่งนู้นมันยึดลำบากครับ โอ้ ยิงไปก่อน โอ้เยอะอยู่นะ วางไว้ที่บังก่อน ถ้ามันยึดจะมีเสียงอะมันจะมีตื้อดื้อตื้อดื้ออะ มาเปิดเลยครับให้ มาแล้วศัตรูมาแล้วครับยังมีแก๊สอยู่ ตาย โยนไป ได้อยู่ได้อยู่ เออมาดิ ถ้าไม่มีใครมาหาผมผมก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละ โอ้ ตายเอ้ วู้
Look at this! A lonely contestant on the live wires doing their best to team.
เยอะจังวะ เพื่อน เออ ยังไม่ยึดยังไม่ยึดยังไม่ยึด ยังไม่ตื่นดื้อถ้าตื่นดื้อเข้ามายึดแล้ว เออเยี่ยโดนแฟดด้วยไงล่ะ โอเคมีกี่คิวแล้วน่ะ7 คิวแล้ว sniper sniper นัดเดียว ประดับไว้ก่อน
Move there! Left.
โอ้โหเดือดเดือดจัด มาป่ะ ตาย โยนอย่างเดียวตอนนี้ เข้าไปแล้ว ได้ละ ไม่ได้มีคนเดียวเพื่อนโอ้โหแล้วตกมาโคตรไกล เรียบร้อย อู้ โคตรเดือดนี่เรามี2คนจริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค จุดต่อไปฮะ
Proceed to Vault 2.
นัดเดียว นัดเดียวนัดเดียวจริงๆตอนนี้นัดเดียวจริง ไปแล้ววะ เราควรไปซีก่อนเราควรไปจุดต่อไป โอเคโหเดือดอะเดือด นี่แหละเกมเดือดที่ผมชอบ movement นะเกมนี้ movement มันไวมากครับ แต่ก็ไม่ไวเท่าตอนแรกนะตอนแรกจะไวกว่านี้ มีคนเพิ่งตายเลยว่ะ บนมีคนเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวไว้ก่อน
With boundless momentum, the Boundless are opening Vault 2.
ถ้าหันเร็วก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมเป็นคนหันไวมากอยู่แล้ว เล่นความไวเล่นเกมไวๆอย่างนี้ด้วยนะอันนี้ไวน้อยลงแล้วนะ ถ้าเทียบกับตอนแรกอาจจะไวกว่านี้เยอะฮะ เออ เออวู้ เออ เอาเรือไม่รอดละ <laughs>
The last contestant for the Boundless is in survival mode now. No pressure there.
มันจัดว่ะ10 คิวแล้วว่ะงอ แล้วเพื่อนจะ อุ้ย เพื่อนรอกับดักมาอ๋อโดนกับดักโดนนี่โดนควันแล้วดิเราโยนควันไม่อยู่ มันสามารถชุบได้ปะ มันมีใส่เหรียญปะโอ้เหรียญไม่จำกัดนี่หว่าด้านขวาโหมดนี้น่ายังไม่จำกัดเพราะว่ามันไม่ใช่โหมดแรงเว้ย เราเกิดได้เลยถ้าเพื่อน จะชุบหรือเปล่าชุบเถอะเกิดเถอะ เมื่อกี้เพื่อนจะตายไม่ใช่หรอก ยังไงมันก็ต้องเอาเงินไปฟาร์มมาต่อ โอเคมี3ตัวนี่หว่าลืมไปว่าจะมาโอ้โหโว้โว้ ระเบิดนั่น แหละ
Oh no, the big splash have lost all but one contestant.
ดักไว้เพื่อนแล้วปิดไปแล้วโอเค เลือดเหลือ9โอเคมีแก๊สอยู่ เอาไปต่อละไปต่อละ ตาย หนูก็ดันต่อ AK sniper เปล่า โว้โหเยอะซะด้วย เข้าก่อนละโอ้ไม่ไหวมุมเสียเปรียบฮะ มีคนมา
The live wire just started a cash out.
ตาย ชุบได้ปะวะ ไม่ได้ละไม่ได้แล้วฮะ <laughs> ทีมไว้ปะ ทีมไว้ปะอย่างงี้ เดี๋ยวเพื่อนเกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้วปะ โอเคเราต้องมาที่ B ฮะ เป็นจุดข้างบนนะครับ ตายแล้วไงก็เกิดใหม่ได้ละไม่ซีเรียสครับ โอเคเกิดพร้อมเพื่อนละโอ้โหจุด B โคตรไกล ได้มีเวลาอยู่อะแต่แมตช์หนึ่งน่าจะนานขึ้นนะเนี่ย แมตช์หนึ่งมา15 นาทีแล้วจากแรกๆแมตช์หนึ่งมันจะประมาณไม่ถึง10 นาทีอ่ะ ก็โอเคโอเค
Adversity for the Big Splash wipeout.
อ้าว นึกว่าจะขึ้นทางใน อ๋อโอเค ต้องไปหามันว่ะฝั่งนู้นว่ะ แล้ว sniper ด้วยดิ โอ้จะตายไหมเนี่ย sniper ซะด้วยเยอะ โอ้โหไม่ไหวมั้ง เข้าลำบากอยู่อะ
Oh, the Boundless are in trouble now.
ด้วยความมันเป็น snipe อะ
Just one contestant left to hold down the fort.
ตรงนั้นจุดมันจะ จุดได้เปรียบนอกจากจะเข้าซ้ายอย่างเดียว แล้วเพื่อนจะมาอย่างนี้เหรอ ต้องมาชุบข้างในเพื่อน ชุบข้าง ชุบได้ปะไม่น่าได้ปะซ้ายมา แล้วรอดได้เฉยว่ะเฮ้ย เออนั่นแหละนั่นแหละครับ สุดยอด ตูเพียบไปหมดเลยมีคนโดน โอเค มันยิงกันไปก่อนได้ไหมเพื่อน เออ ยึดไม่ทันละ รู้จักเวลา ไม่ทันแล้วครับ
Cash out complete, and the live wires reap the reward.
โอ้ย2 ตัว กลายเป็นว่าไอ้ตี้ที่ยิงกับเราเมื่อกี้คือ
The last contestant for the Boundless is in survival mode now.
ตี้ที่ไม่ใช่ ตี้ที่ยึดอยู่นะ <laughs> ไม่น่าไหว
No pressure there. An early predictor of chaos in the arena as we have a new vault.
ฮะทีมไว้ครับ เราจุดต่อไปครับจุดต่อไป
The Boundless will need to come back from that wipeout.
ผมยิงมา 15แล้วนะฝั่งนู้นออกไปคนนึง แล้วอ่ะ
That's right. I guess they have limits after all.
<laughs> ยิงจนหัวร้อน วอลอยู่จุดเดิมฮะ เดี๋ยวจุดเดิมตรง
We're halfway through the round and there's been plenty of action.
นี้แล้วก็ รอเปลี่ยน จุดคือโหมดเนี้ยมันเกมเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องแบบต้องยึดเงินตั้งแต่แรกอ่ะคือขอแค่แบบมายิงตอนจบก็ได้เว้ย
Let's see how the next half will play out.
โอเคโอเค แต่ยิงมันจริงอันนี้ยอมรับ
The Big Splash are jumping in, unlocking Vault 3.
โอเค ปั๊บมา อาจจะมาซีไหมอ่ะ
The Live Wires need to play it smart now, June.
ฝั่งนู้นอยู่ไกล ด้วย
They're down to a single contestant.
ยิงมาก่อน
Looks like a team wipeout for the Live Wires.
ไม่จำเป็น ต้องไปเลย ยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้ว
I think that's what they call low voltage.
แต่เพื่อนอยากไปก็ไปฮะ
That's right, June.
<laughs> โอเค เล่นหมดแรงน่าจะเดือดอยู่นะ ไปไหนอะ ว่าเจ้า ว่าโหล่วงเพื่อนล่วงไปแล้วฮะว่าแล้ว เพื่อนต้องล่วงฮะ <laughs> โอเค แต่หน้าชุบได้อยู่ จะชุบมาอยู่ฮะ โว้วจะว่าโหโว้ โอเค ลองเงินก่อนยังไงเงินมันก็ต้องเอามาอยู่แล้ว sniper ยิงมาฝั่งนู้นอุ้ย sniper มาฝั่งนี้ โอเคครับมันเล่นฝั่งนี้จริงๆแหละ ตายก่อนหนึ่งตัว โอเคมันไป C มันไป C เอาศูนย์หมดเหรอโถ่เอ้ย
The Big Splash are experiencing some tough times.
โอ้โหและ
One contestant left.
ไอ้ตี้ที่ยิงกับเราไม่ใช่ตี้ที่เก็บเงินอีกแล้ว อ๋อคนละคนด้วยเหรอคนละตี้ด้วยโอ้โหสุดยอด แห่งความเดือด เดือดจริงเดือดจริง
Team wipe calamity for the Big Splash.
มันมีทีมนึงมี3 อ๋อแต่ทีม3คนนี่คือไม่ใช่ว่าเขาจะได้นะทีม3คน sniper เล็งมาเพื่อน ชุบได้ปะ ได้เอาเกิดใหม่เฮ้อะ <laughs> ถ้าเพื่อนจะลำบากขนาดนี้ เงินไปหรอวะเข้าซียังไม่เข้าซีเลย เล่น snipe เล่นได้นะแต่ว่าต้องแบบ ต้องมีทีมที่รักษาระยะให้เราได้อะเราก็จะเล่น snipe ได้อยู่
The Live Wires are initiating a cash out.
Go, do it.
snipe ปะล่ะ snipe ปะล่ะโอเค ระเบิดไป โยนไปโยนไป โอเคคิวนี่ไม่ได้ใช้แล้วน่ะนั่นที่เป็นยาคิวเพื่อนน่ะ นัดเดียวสวย
The Live Wires are outnumbered, but their last member has a chance to impress our sponsors here.
ยืนละ สวยมากครับ เนี่ยแหละมันต้องเล่นอย่างนี้
They're unstoppable right now. The Battlers just stole a cash out.
ข้างบนน่าได้ เปรียบอยู่
Can you believe it?
ขึ้นบนก่อนมันมีตัวป่ะเมื่อกี้ ตาย โอ้ โห โอ้โห อ่ะ reload เฮ้ยมันยึดแล้วมันยึดแล้ว ไม่ ตาย
Fortune favors the bold.
โอ้โหเกินไปเมื่อกี้ เพื่อเอาจะดึงไปไหนอะ อ๋อจะดึงมาชุบเหรอครับอ๋อโอเค เอา ไม่รอดไหมอะ เอาอะไรวะ <laughs> อะไรของเพื่อนวะสนายยิงตายนัดเดียว ระเบิดไม่มีเข้าไปแล้ว reload ฮะ โอ้ปาไประเบิดมาเฉย เพื่อนโดนยิงหรือเปล่า ชุบอยู่ สุดยอดนี่เราคะแนน
An awkward moment for the Live Wires.
จะตังหมดแล้ว น่ะ
Team wiped.
ติดอะไรนี่ โดนไหมไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้โหไม่ทันแล้วครับผม
Intensity here as they complete a cash out. A new bundle just appeared.
เออได้ตัวไม่ได้เหรอโอ้โหเกือบเริ่มเหลือแค่นั้นนะเพื่อน
All but one contestant eliminated on the Boundless. This would be a perfect time to have equipped a defibrillator.
เริ่มเหลือแบบ นิดเดียวเท่านั้น เกมนี้สามารถดึงมาชุบกันได้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดี มีคนโดนแก๊สเรา รอดปะไม่รอดว่ะ โอเคไปลุยกันต่อซึ่งทีเรามี2คนเว้ยคนแค่นี้พอแล้วแค่นี้เราก็ยิงโหดแล้ว <laughs> เพราะว่ามันโดนเราไปโดนตี้3ไงซึ่งถ้าเจอตี้3ก็สู้ไม่ไหวนะครับ น่าจะสุดท้ายปะก็คือแบบชนะคือ 20,000 โอเคโอเค โอ้ยิง17แล้วนะ <laughs> ยิง
Wires are opening Vault 4.
17นี่คือเดือดมากนะครับ โอเค ปั๊บ ไปไหนก็ดี อ๋อ ดีน่าจะใกล้สุดปะ โอเค ผมไม่ได้ใช้ยาฮิวเลย <laughs> ไม่ได้ใช้ฮิวเพื่อนเลยจริงๆตัวนี้มันเป็นหน่วยแบบสายฮิวมากกว่านะถ้าตามหลักอะ โอเค ฮึบขึ้นบนมา เสียสไนยังเลย มีคนยิงกันอยู่ข้างบนนะ ตายหนึ่ง โหลดเยอะไม่เสร็จอ่ะ โอ้โหไม่ไหวมั้ง เออ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเยอะจัดเยอะจัด โอเค ฮิวก่อน เก็บคนลำบากอ่ะ โอเค ฮึบ เอาแล้วผมจะเล่นอะไรผมเนี่ย ฝั่งนู้นก็ไม่เอาเงิน คือถ้าไม่เอาเงินทั้งคู่นี้เราจะชนะกันด้วยไงวะ คิวเยอะสุดเหรอเป็นไปได้ไหมถ้าคิวเยอะสุดนี่รับประกันว่าผมแน่นอน มาหมดยัง ว่าไง sniper sniper คุง
Look at this!
มี snipe อีกเห รอ
A lonely contestant on the live wire doing their best to avoid a team wipe.
นายยิงมาเหรออ๋อเปลี่ยนอาวุธได้แล้วนี่หว่าลืมไป แรกๆเปลี่ยนอาวุธไม่ได้อะ เรารอก่อนเรารอ ก็ผมรู้สึกว่าไม่ไปเอาก็ได้อะ
Ouch, the live wire suffered a wipeout.
มี sniper ข้างบน เพื่อนเกิดได้เลย เพื่อนกด spacebar เกิดได้เลยครับอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องมา
Viewers at home,
โอ้
an event is on the way that will make things pretty interesting for our contestants.
เพิ่ม damage ละ เสียว snipe ยังเลยอ่ะ โอเค mega damage incoming ฮะ โอเค damage แรงจัด โอเคเพื่อนเกิดละ
The arena is primed for catastrophe as our contestants face the prospect of amplified destruction and devastation.
Reload เอออันนี้ไม่ยาก
Look at the big splash.
มันจะไปดีเหรอ
One deserted contestant holding down the fort all by themselves.
เออดีใกล้สุดแล้วเนาะ ไปครับ let's go
Looks like a team wipeout from the big splash.
They can say someone hit them with a cannonball.
เอาล่วง
You said it.
<laughs> มีคนลวง
60 seconds left. Our contestants need to pick it up a notch.
เอาแล้ว เงินอยู่ไหนเอา ไปดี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  เอาเพื่อนไม่เอาเงินเหรอ เอาเงินอยู่ไหนวะ เอาเงินอยู่ที่เพื่อนเอาอะไรวะเนี่ย <laughs> 40 วิ 40 วิ go to D นะ เอาไงเราจะไม่ใส่เลยเหรอ ได้เลยว่าถ้าใส่น่าจะได้ ดีแล้ววะเพราะมันเกิดไกลละ
Who wants it more? Our contestants have 30 seconds to show the world.
30 วิครับทุกคน วิ่ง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  ยัดเข้าไป โอ้ โห เข้าไปก่อนเอา กดไปหนึ่งลูก reload ฮิวได้เราฮิวได้โอเค เดี๋ยวสุดท้ายครับ จริงๆปิดไว้ก็ดีเนี่ยทำไว้อย่างนี้ก็ดีครับมันเข้าไม่ได้ให้มันยิงมาก่อน50 วิครับกันไว้ ข้างบนจะลงมา อ๋อแฟดมองไม่เห็นเอาแล้วผมตกอีก โอเค มันแย่งแล้ว ตายวู้27 วินาที ยิงควันไว้ก่อนโอ้ตึกถล่มตึกถล่มตึกถล่ม แหมไม่ต้องรู้นะว่าจะเนียนยึดแต่ไม่เอาไม่เอา โอเค เฮ้ยชนะว่ะ ทุกคน โอ้โหติดตะลีติดโอ้ตึกถล่มแล้ววู้ฮู้ โอ้โหถล่มเดือดเยอะกว่าเดิมมากเลยอะ ชนะครับ25 คิวอะ วู้ฮู้2 คนนะเนี่ย โคตรเดือดโคตรเดือดเดือดแบบเดือดจัด สนุกว่ะสนุกชอบชอบชอบ โหยิงโคตรมันนะ25 kill ครับ เป็นหนึ่งเกมที่ว่าสนุกนะครับตอนนี้ผมว่าปรับอย่างเงี้ยถือว่าสมดุลขึ้นพอสมควรละ คือเกมมันจะไม่เดือดเหมือนตอนแรกแล้วแต่ว่าก็สมเหตุสมผลมากขึ้นก็คือมีจุดเดียวให้ยึดแล้วแต่ก่อนมันจะมี2จุด เราคิดว่าสนุกนะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ The Final ครับไว้เก็บเลเวลกันต่อแล้วไว้เผื่อมีโหมดอะไรน่าเล่นเดี๋ยวหยิบมาให้ดูกันแล้วกันโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับน่าได้ตัวใหญ่ละโอเค